นี่คือเครื่องเล่นเกมราคาถูก แต่เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยสามารถเล่นเกมได้ตั้ง สามพัน เกมเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ สามพัน จริงไหม แล้วก็มันจะเยอะแค่ไหน แล้วมันจะเล่นได้หรือเปล่า แล้วแบบจะเป็นแบบเกมเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรามาแกะกันเลยทุกคน
Oh hey.
โอเค แกะกันเลย โอ้ ว้าว ดูสิทุกคน ดูสิมันมันมันสวยมากนะ ดูดิ อันนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ สิบสอง นะฮะ นี่ อ่า เป็น เอ็กซ์ สิบสอง นะ ก็บอกก่อนนะครับว่าแต่ก็จะดราม่ากันอีกว่า เอ้ย แม่งของปลอมของอะไร เออ ก็ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือเอ่อสั่งมาจากใน TikTok นะครับ TikTok Shop นะ และสำหรับเครื่องนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องที่มาพร้อมกับเมมแปดกิกนะครับผมอ่ะมีเขียนไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีเมมเกมแถมมาด้วยนะครับ นี่ ปุ๊บ นี่นะ จะเป็นแปดกิกครับผม แถมมาในตัวเลยนะครับ ก็แปดกิกนี่ก็จะประมาณ สามพัน เกมได้นะ โอเค อันนี้ก็เหลือเฟือฮะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยนะครับผม อ่า มันจะมีปุ่มเปิดตรงนี้ใช่ไหมแต่ทุกคนนี่ก็น่าจะเข้าใจผิดนะ คิดว่าตรงนี้มันเป็นปุ่มเปิดหรือเปล่าฮะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะ นี่ปุ่มเปิดมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมมีมีการ delay อะไรนิดนึงนะครับผม มีไฟด้วยนะครับผมดูดิ ตรงนี้จะเป็นไฟสีน้ำเงิน เห็นปะตัว R หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าต่างก็จะมีอะไร ก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ โหมดรูป โหมดวิดีโอ โหมด music นะ แล้วก็ setting ได้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าโหมดของเกมกันเลยแล้วกันนะทุกคน อ่ะ เอาผมลืมบอกไปนะครับ ในกล่องมันก็จะมีไอ้นี่สายชาร์จ แล้วก็ที่จริงแล้วมันจะมีสายแจ็คแถมมาด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้สายแจ็คหายไปไหนแล้วไม่รู้ ก็จะมีนี่นะครับ คู่มือมาให้ด้วยนะฮะ นี่ อ่า อ่านไม่ออกครับผม จะเป็นภาษาจีนกับภาษา นี่นะ ภาษาอังกฤษ โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ ว้าว ข้างหลังก็เป็นภาษาจีนนะครับล้วนๆ โอเค ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากครับ ดูทุกคน ดูตรงนี้มันจะมีเกมบอกนะฮะ ดูดิ ว้าว เฮ้ย ไอเกมไอ้นี้นี่ว่าอะไรวะ อะไร อะไรคอนคอนน่ะ เออ จำไม่ได้นะ เอ้ยไอ้นี่ Street Fighter ป่าวะ คุณคุณนะไอ้เดี๋ยวแบบผู้รู้จะมา เฮ้ยแม่งไม่ใช่ ไม่ใช่เกมนี้ไม่ใช่ <laughs> อะไรก็เออถ้าเป็นผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ เออแม่งช่วงนี้ก็ยิ่งแต่แบบดราม่าเยอะนะเราไม่เป็นไรนะ <laughs> นี่นะ โอเค เกมก็ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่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 เกมนี้ผมเคยเล่นนะ ในในในตัวนี้เลยนะ นี่ เกมนี้ผมหาเจอแล้ว แต่ พวกแบบมาริโอเกมอะไรวะเนี่ย
Oh hey.
น่าจะเป็น Street Fighter แบบแนวไฟ fighter fighter อะไรนะ นี่เกมพงเกมผีนะ เอ้ยไม่ใช่วะ Stand เปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ นะประมาณนี้สะอุ้ยนาจาเปล่าวะ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็มันก็บอกไว้นะครับ นี่ก็มีอะไรมิวทรง music เกมหรือว่าโอเคไหมแถมสายชาร์จมา สายชาร์จก็ยาวพอสมควรนะ ดูดิ แล้วก็จะแถมหูฟังมาด้วยครับผมนี่เป็นหูฟังสีขาวเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันด้วยนะครับผมว่าหูฟังมันจะใช้ได้หรือเปล่าโหดูจากลักษณะแล้วมันกองแกงมากเลยอะโอเค เมื่อกี้นี่ผมเปิดเครื่องแล้วนะ แล้วมันรู้สึกว่ามันจะพักหน้าจอด้วยนะฮะ อ่ะไหนลองต่อต่อโอเคมาแล้วครับผมดูดิทุกคนแล้วแต่ใครจะเลือกหมวดหมู่นะดูมีหลายหมวดหมู่มากรู้สึกว่าผมนี่ยังหาเกมไม่เจอบางเกมที่อยู่ในกล่องนี้ก็ยังหาไม่เจอนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวเราจะลองสุ่มๆหาแล้วกันเกมที่ผมเคยเล่นก็มีแค่เกมลิงนี่แหละนะแล้วมาริโอกับคอนยังไม่ไม่เจอไม่เจอเอ้ย Street Fighter นี่เคยเจอแล้วนะเห็นประมาณสามเกมอ่ะเอออันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าแน่ใจเหมือนกันนะฮะอันนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นี่น่าจะเป็นมวยปั้มนะฮะอ่าเดี๋ยวเข้าไปดู ก็เป็นเกมที่ผมเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ใน TikTok แล้วนะครับถ้าใครเคยดูก็จะคุ้นๆกันเกมมันก็หน้าตาแบบอืม พอได้นะพอได้โอเคซูมเข้าไปดูชัดๆนี่ฮะเพิ่มเสียงได้ครับลดเสียงได้ด้วย โอเคเพิ่มให้มันสุดเลยละกัน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะกด นี่นะฮะก็แล้วแต่คนจะใช้เสียงยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองใช้หูฟังที่เขาแถมมาแล้วกันเดี๋ยวขอลดเสียงก่อน โอ้โห เสียงเพลงนี่แบบตำนานมากโอเคเดี๋ยวลองใช้หูฟังนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเสียบเข้าไป เอ้ยรู้สึกว่าเสียงหายนะเดี๋ยวเราจะต้องมาลองใส่กันอุ้ยหูฟังใช้ได้ครับผมทุกคน โอ้โหใช้ได้เลยว้าวโคตรสุดยอดนะครับผมสำหรับคนที่อยากเอาไปเล่นข้างนอกอะไรนี่ก็ผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากนี่ก็จะให้เลือกตัวใช่ไหม เอาตัวไหนดีเอาเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เชดหน้าเหมือนเอออะไรวะเหมือนเหมือนใครวะอานูเหมือนอานูคนเหล็กเลยเอาตัวนี้ละกันเดี๋ยวผมจะถอดหูฟังแล้วกันทุกคนสรุปว่าหูฟังใช้ได้นะขอลดเสียงแล้วกันเดี๋ยวเผื่อลิขสิทธิ์แดกโอเคมาแล้วผมว้าว กด B กด B เตะครับ กด Y กด Y ต่อยต่อยต่อย เตะโอ้โหอุ้ย เล่นท่าไม่เป็นเตะไปก่อนเตะไปก่อนเตะไปอุ้ยอุ้ยโดนทุ่มแต่คนเล่นเป็นก็น่าจะโอ้โหใช้ท่าเป็นนะแต่อันนี้ผมโอ้เล่นไม่เป็นไง โอ้แพ้แล้วละอ่ะกดออกกดออกเกมอื่นกันบ้างนะครับผม Street Fighter เดี๋ยวเราจะลองหากันดูมันจะอยู่ในหมวดหมู่อะไรวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวลองต้องลองครับเกมอะไร โอ้โห อะไรวะเนี่ยเกมอะไรวะเนี่ยเกมอะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่น เฮ้ย โอ้ เกมอะไรวะเนี่ยโอ้นินจาเหรอโอ้ นินจา โอ้นินจาฮัตตาริอู้หูเฟียงดาบมาดิ เจาะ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 อุ้ยเอาตาย เจาะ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 อุ้ยอุ้ยมีดาวกระจายด้วยครับผมนารูโตะเหรอนารูโตะเหรอซาสึเกะมาดิ เอา ฟันได้อย่างเดียวเหรอ โอ้โหฟันแหลกครับ ต้องไปอุ้ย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 มันมีไอเนี่ยกระโดดยังไงวะอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้มันจะให้เราฆ่าอย่างเดียวเลยเหรอ ฟันอย่างเดียวแล้วตอนนี้อุ้ยตายโอเคเดี๋ยวเราจะลอง test เกมไปเร็วๆเลยแล้วกันเกมนี้ นี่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 ครับผมนี่เกมนี้ เกมหงอคงเกมนี้ก็มันเหมือนกันนะครับผม เคยเล่นแล้วนี่ก็จะมีโป๊ยไก่อะไรก็มีเกมเก่ากึกเลยนี่นะฮะมันก็จะให้ดูนะครับว่ามันจะมีกี่ตัวเมื่อกี้ก็วูคองนะอันนี้ก็ว่าโป๊ยไก่โอเคตอนนี้เราก็จะทำการเลือกตัวนะฮะมา วูคองนี่แหละ <laughs> วูคองมาจ้วงเลยแล้วกันทุกคนอืมมาดิเข้ามาดิครับอุ้ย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  ตูนสายฟ้า นี่แล้วมันก็จะมีของให้เก็บด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดูดโดนไฟดูดอือฟาดฟาด ฟาด โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย กด A เพื่ออันตินะนี่ อือหือ S หรือเปล่าวะ S บัตรอาคี เออจ้วงจ้วงฮะ นี่กด A เพื่อกระโดด กระโดดแล้วก็เตะกระโดดเตะ อันติ อันนี้ มาดีครับ อุ้ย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  จ้วงจ้วง จ้วงจ้วงอุ้ยโอ้เฮ้ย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 ตะบองตะบองหลุดตะบองหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวมันเก็บยังไงวะเนี่ย โอ้โหเก็บไม่ได้ฮะเมื่อกี้กก้มเก็บแล้วมันเก็บไม่ได้โอ้ให้ตายเถอะมาดิก็มาดิครับ <laughs> วูคองใช้หมัดก็ได้มามา อุ้ยอุ้ยอืมมาดิมามาดิ อืมมาดิ อืมเก็บสม มาดิครับมาดิอืม เฮ้ย มันใช้ยังไงวะเอาตายวูคองมาละเกิดใหม่ละมาพร้อมตะบอง ตะบองอันใหญ่เบิ่มมาดิโอเคแล้วประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนอ่าเกมก็มีมากมายเลยตั้ง สามพัน เกมใครจะไปเล่นหมดวะเนี่ยดูดิเดี๋ยวจะเปิดให้ดูโอ้เห็นไหม นี่จะดูเผินๆอย่างนี้มันจะไม่เยอะใช่ไหมเออพอแต่เรากดเข้าไปเนี่ยอืดูดิ มีกี่เกมวันนี้เลื่อนไปวันหนึ่งจะหมดไหม ดูดิใครมันจะไปเล่นหมดวะ โอ้โหดูดิโอ้อันนี้แค่อันแรกนะอันนี้อันแรกนะดู ดูผมเลื่อน เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มแล้วกัน โอเคโกโก้ เกมอะไรวะโกโก้ โกโกวาเปล่าเอาเฮ้ยดับเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแบรนด์นี้คุ้นๆน่ะโอ้เดคราเหรอ <laughs> เหมือนโงกุลเลยอะ เอ้ยอาราเล่อะไรสักอย่างอะเออลายเส้นเหมือนกัน และโอ้โหมาแล้วโอ้โหกราฟิกนี่บอกเลยว่า เกมย้อนยุคมาก โอ้แต่ดูดิครับทุกคน มันก็น่ารักนะมุ้งมิ้งนะดู ต่อเหเตะ <laughs> มุ้งมิ้งเลยดูดิไม่ได้แย่นะอืม ดูสำหรับราคานี้ก็ไม่ได้แย่นะหามาริโออุ๊ยยังไม่เจอ อยากเล่นมาริโอต่อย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  ถัง เอ้าเอาตก <laughs> กดแล้วมันไม่ติดไปให้ดูนะครับมันก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ด้วยเออโอ้ โอ้ โนดูดิ โอ้ยดูได้เลยดูดิ โอ้โหไม่ใช่แย่อ๋อแต่มันทัชสกรีนไม่ได้เนาะนี่ดูดิทุกคนมันไม่ได้มันไม่ได้แย่เลยนะมันไม่ได้แย่เลยดูดิ อืมในส่วนตัวผมผมคิดว่าคุ้มนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ TikTok Shop นะทุกคนอ่าก็ช่องผมก็มีอยู่นะอ่านั่นแหละก็ไปดูได้นะครับในตะกร้านะก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ see you again next time ครับ goodbye.